ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกช่วงหนึ่งเช้าวันจันทร์วันนี้ครับข่าวร้อนเลย พาดหัวของหนังสือพิมพ์มติชนใช้คำว่าระทึกด้วยซ้ำไปครับเรือดำน้ำระทึกว่ารัฐบาลจะถอย มีข่าวในสื่อ เกือบจะทุกสื่อเช้าวันนี้ไปแนวทางเดียวกัน น่าจะมาจากแหล่งข่าวเดียวกันด้วยครับ เป็นจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังครับว่า มันมีความหมายอย่างไร แต่ข่าวที่ออกมาบอกว่าเป็นรายงานจากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ 2564 นี่คือคณะใหญ่นะครับ ถ้าจำได้เนี่ยคณะอนุกรรมการที่มีสส สุพลฟองงามเนี่ยลงมติ 5-4 โดยที่คุณสุพลในฐานะเป็นประธานอนุกรรมาธิการยกมือให้กับฝ่าย ให้ซื้อ 5-4 เนี่ยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมายาวนาน แล้ววันนี้ตามตารางการประชุม คณะกรรมาธิการชุดใหญ่นี่เขาจะพูดเรื่องนี้เลยครับ ก็เลยลุ้นกันใหญ่ ว่าต้องลงมติหรือโหวตกันเนี่ย ในกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่เนี่ย รัฐบาลกับฝ่ายค้าน เรื่องเรือดำน้ำใครจะแพ้ใครจะชนะ ข่าวบอกว่า กรรมาธิการชุดใหญ่ได้รับแจ้งว่าจะมีการเลื่อนการจัดซื้อเรือดำน้ำจีน S26T 2 ลำที่เหลือเนี่ยวงเงิน 22,500 ล้าน 22,500 ล้านบาท สำหรับปีงบประมาณ 64 ที่กันเอาไว้สำหรับจ่ายค่างวด 3,925 ล้านบาทจะเลื่อนออกไปครับ 1 ปี โดยข่าวนี้บอกว่า ทางรัฐบาล ทางกองทัพเรือเนี่ยได้หารือกับทางการจีนแล้ว โดยจะชะลอการซื้อออกไป 1 ปี วันนี้ เช้าวันจันทร์ที่ 31 สิงหานี่ ตามข่าวบอกว่าคุณสุพลฟองงาม ประธาน อนุกรรมาธิการ งบประมาณชุด ที่เรียกตัวเองว่าชื่อยาวนะครับครุภัณฑ์ ก็คือการซื้อของนี่แหละ คุณสุพลฟอง งามเนี่ย จะแจ้งต่อที่ประชุมวันนี้ ที่ประชุมชุดใหญ่ว่า ทางกองทัพเรือทางรัฐบาลได้พูดจากับทางฝ่ายจีน และทางจีนดูเหมือนจะเข้าใจ แล้วก็เห็นใจ ก็แน่นอนครับคงจำเป็นเพราะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์โจมตีค่อนข้างจะหนักหน่วงในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะไปโยงกับการชุมนุมของ นักศึกษาประชาชน และถ้าจำได้เนี่ยท่านนายกตอนแรกก็ขึงขังนะครับบอกว่าโอ้นี่เป็นงบประมาณกองทัพเรือเขา อุตส่าห์ไปตัดอย่างอื่น เพื่อที่จะมาให้ได้เรือดำน้ำลำที่2ลำที่3ซึ่งมีความจำเป็นมาก กองทัพเรือก็ออกมาแถลงข่าวถ้าจำได้เนี่ยนะครับเป็น ชุดใหญ่เลยพยายามอธิบายว่ามีความจำเป็นอย่างไรที่เราจะต้องมีเรือดำน้ำ3ลำที่ว่านี้ ซึ่ง ก็แน่นอนครับมันมีประเด็น2อย่างประเด็นเรื่องยุทธศาสตร์ทางความมั่นคงเราจำเป็นหรือไม่อย่างไรนั่นเป็นการถกแถลงซึ่งก็คงจะต้องมีเวทีที่ทางกองทัพเรือจะต้อง นั่งพูดคุยกับคนที่วิเคราะห์ อาจจะเห็นตรงไม่เห็นตรงบ้างเนี่ยแต่นั่นเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ แต่เรื่องเงินงบประมาณนี่กลายเป็นประเด็นสำคัญว่าในภาวะที่ประเทศชาติเผชิญกับ วิกฤตโควิด จำเป็นต้องกู้เงินตั้ง1 ล้านล้านมาบาทมาเยียวยา และประชาชนก็ยังลำบากกันอยู่ขณะนี้ เงินทองก็ไม่ค่อยมี ปัญหาว่ามีปัญหาเรื่องรัฐบาลถังแตกอีกนะครับ เพราะว่า รายได้ภาษีเนี่ย ลดไปเยอะมาก ที่ตั้งเอาไว้เดิมสำหรับปีงบประมาณ63ที่กำลังจะหมดในวันที่30กันยายนเนี่ย รายได้ที่เข้ามามันต่ำกว่าที่ประมาณการเยอะเลยเพราะภาษีทั้งนิติบุคคลก็ขาดทุนเจ๊งไปก็เยอะ ภาษีจาก รายได้ของบุคคลก็หายไป มากกว่าที่ ประมาณการเอาไว้แน่นอนเพราะคนตกงาน คนไม่ตกงานรายได้ก็หาย การจ้างงานใหม่ก็น้อย ดังนั้นในแง่ของ เงินในเก๊ะในกระเป๋าเนี่ย รัฐบาลน้อยกว่า ที่วางแผนเอาไว้แน่นอนพูดง่ายๆคือเงินสดมันไม่พอแล้วครับ และปีงบประมาณใหม่ซึ่งจะเริ่ม1 ตุลาเดือนหน้าเนี่ย ถึงแม้จะตั้งเอาไว้ขาดดุลต้องกู้ ประมาณ600,000 ล้านแล้วเนี่ย แต่วางแผนตั้งแต่เดี๋ยวนี้ประมาณการได้เลยว่าปีงบประมาณใหม่ที่เริ่ม1 ตุลานี้ ทั้งปีเนี่ย รายได้จากภาษีรายได้ทุกทางจะลดลงไปมากกว่าที่เคยวางแผนเอาไว้ในงบประมาณที่กำลังพิจารณากันอยู่ด้วยซ้ำไป ดังนั้นไม่มีตังค์ อยู่ดีๆ กองทัพเรือบอกว่า ขอ 3,900 ล้านเพื่อจะจ่ายค่างวดเรือดำน้ำอยู่ในงบ 64 นี้ ก็แน่นอนครับต้องมีคำถามมากมาย วันที่ แม่ทัพนายกองของกองทัพเรือออกมาชี้แจงอธิบายก็จะเน้นเฉพาะประเด็นเรื่องความจำเป็นทางทหาร ความสำคัญของการมีเรือดำน้ำประโยชน์ของเรือดำน้ำแต่ไม่ได้พูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาประเทศชาติเกี่ยวกับเรื่อง เงินงบประมาณ ปัญหาความยากลำบากของประชาชน ผมก็เชื่อว่าหลังจากแถลงข่าวแล้วเนี่ยทางกองทัพเรือก็คงประเมินแล้วล่ะครับ ว่า เรื่องของเทคนิคเรื่องของมองในแง่ทหารเนี่ย ก็ เป็นประเด็นที่พูดจากันได้เมื่อลำที่1มาลำที่2ลำที่3ก็คงจะ <coughs> ไม่ยากเกินไปที่จะ น้าวโน้ม ให้ประชาชนคนไทย ยอมรับว่าลำที่2ลำที่3ก็ในหลักการก็อาจจะมีได้แต่ เก็บไว้ก่อนได้ไหมเลื่อนไปได้ไหม ตอนแรกสุดเนี่ย ก็จะมี คำอธิบายจาก กองทัพเรือครับว่า ไม่ได้หรอก เซ็นก็ตกลงไปแล้วไม่ใช่ MOU ด้วยซ้ำไป MOU มันคือบันทึกความเข้าใจ แต่ที่กองทัพเรือไปทำกับฝ่ายจีนเป็น G2G รัฐต่อรัฐเนี่ยมันเป็น agreement มันเป็นข้อตกลง ถ้าเราไม่ทำเราจะเสียภาพลักษณ์เราจะเสียความน่าเชื่อถือเลย กองทัพเรือตอนที่แถลงข่าวพูดอย่างนี้ ซึ่งผมก็ฟังแล้ววันนั้นผมก็ไม่เชื่อครับ ว่าที่กองทัพเรือพูดได้เป็นความจริง หมายความว่าไปเจรจาต่อรองกับจีนเขาไม่ได้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่ เพราะจีนก็รู้ว่าทั่วโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจเพราะโควิด -19 ไม่มีประเทศไหนเข้าใจถึงความยากลำบาก อันเกิดจากโควิด -19 เท่ากับประเทศจีนแล้วครับ ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศแรกที่เจอกับโควิด -19 ประเทศจีนต้องปิดประเทศ ประเทศจีนต้องปรับ อัตรา GDP เปอร์เซ็นต์ GDP อย่างดุเดือดและรุนแรงจนถึงวันนี้รัฐบาลจีนก็ยังบอกว่า จะไม่บอกตัวเลขว่า GDP ปีนี้จะโตเท่าไหร่และเพราะว่า มันผิดไปกับกติกาเดิมมันไม่สามารถจะประเมิน พยากรณ์อะไรได้อีกต่อไป จีนเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยจะไม่บอกกล่าวล่วงหน้านะว่าคิดว่าจะได้อัตราโต GDP หรือผลผลิตมวลรวมเท่าไหร่ แล้วออกมาจริงๆก็ลดไปเยอะครับ ถึงแม้จะไม่ติดลบเหมือนหลายๆประเทศ แต่ว่า จีนบอกเลยว่าเจอกับปัญหาหนักหน่วงมาก ก็เลย เป็นที่มาของที่ผมเชื่อว่าถ้าเราไปเจรจาขอความเข้าใจเห็นใจ กับ จีนเนี่ยเขาต้องเข้าใจแน่นอน แล้วก็เป็นเช่นนั้นครับ เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ ขณะที่กำลังพูดอยู่ขณะนี้เนี่ย ก็มีข่าวยืนยันนะครับว่านายกได้สั่งกองทัพเรือชะลอซื้อเรือดำน้ำลำที่2ลำที่3ไปอีก1ปีช่วงบ่ายวันนี้จะหารือแนวทางเจรจากับจีนในที่ประชุมสภากลาโหมครับ ข่าวล่าสุดร้อนๆเลยขณะนี้นะครับ ก็เป็นการยืนยันว่าทางเราจะเจรจา กับจีน และผมยืนยันได้นะครับ ว่าทางจีนเข้าใจ เพราะว่า ประเทศจีนนั้น คบหากับคนทั้งโลก ด้วยความเข้าใจในเรื่องนี้เพราะตนเองก็เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน และผมก็เชื่อว่าที่จีนเองนั้นก็มีการเลื่อนโครงการในประเทศมากมายหลายอย่าง เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ ให้มีความเสียหาย ความเจ็บปวดน้อยที่สุดแต่ก็เจ็บปวดนะครับ ดังนั้นท่านนายกก็ยืนยันว่าบ่ายวันนี้ในสภากลาโหมจะมีการพูดกันถึงเรื่องขอ เจรจากับทางรัฐบาลจีนเลื่อนไป1ปี ซึ่งผมคิดว่าถูกต้อง และเป็นสิ่งที่ควรอย่างยิ่งที่จะอธิบายประชาชนฟังว่า เงื่อนไขต่างๆเหล่านี้เป็นเช่นไร ผมได้เคยเสนอครับว่าท่านนายกหรือตัวแทนท่านนายกเนี่ยควรจะเจรจากับ ระดับรัฐบาลเลยครับของรัฐบาลจีนเรื่องนี้ คล้ายๆกับที่ ท่านอดีตนายกมหาเดชของมาเลเซียตอนที่ขึ้นมาครั้งล่าสุดนี้ พอไปดูงบประมาณทั้งปีบอกโอ้โห ไป รับปากกับจีนเอาไว้เรื่องสร้างทางรถไฟกับ ความเร็วสูงกับจีน ใช้เงินเยอะพอสมควรแต่เป็นการตกลงของอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซัก ท่านมหาเดชก็ตัดสินใจแบบที่ผู้นำประเทศที่บริหารวิกฤตพึงจะตัดสิน ก็คือ ขอเจรจา เพราะไม่มีสตังค์ หรือมีสตังค์แต่ควรจะใช้สตังค์นั้นเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาปากท้องประชาชนก่อน หมาเดี่ยวก็บินเลยครับไปเจอท่านนายกหลี่เค่อเฉียงไปเจอท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเลยครับแล้วก็เปิดอกพูดกันเลย เปิดอกพูดอย่างที่ คนเอเชียเราเนี่ยพึงจะกระทำก็คือขอไปปรึกษา เราจะไม่ใช่แบบตะวันตกว่าตูมยื่นคำขาดบอกขอเลิกสัญญา ไม่เอาผมไม่พร้อม ใครที่เซ็นเอาไว้ก่อนหน้าผมผมไม่รับผิดชอบ อย่างนี้ไม่น่าจะได้นั่นแบบสไตล์ตะวันตกแต่แบบเอเชียนั้น เป้าหมายปลายทางเหมือนกันก็คือแก้ปัญหาร่วมกัน ดังนั้นการที่ บอกว่าสภากลาโหมบ่ายวันนี้จะประชุม ซึ่งท่านนายกในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมด้วยเนี่ย จะเป็นประธานเนี่ย ก็น่าจะเป็นแนวว่าขอความเข้าใจความเห็นใจเล่าให้เขาฟังถึงตัวเลขจริงๆว่าเราเนี่ย ต้องกู้เงินพิเศษ1 ล้านล้านครั้งนี้มาเนี่ยและทั้งหมดนี่มันเป็นเงินเกินงบประมาณ ด้วยซ้ำไปที่ต้องเยียวยาทั้งหมด เรื่องเรือดำน้ำนั้นเป็นข้อผูกพัน เป็นความเข้าใจกันระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลไทยเรื่องนี้ แล้วก็มีประวัติอันยาวนานผมก็เชื่อว่าฝ่ายจีนเขาเข้าใจครับว่าเรื่องเรือดำน้ำนั้น ประเทศไทยเราได้ผ่านขั้นตอนกระบวนการของการวิเคราะห์ของการถกแถลงของการดีเบต จะว่าไปแล้วเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยสะท้อนถึงความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับก็คือมีการทักท้วง ประชาชนทั่วไปก็ตั้งคำถามกองทัพเรือก็ต้องตอบ ด้วยเหตุผลตอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ตอบด้วยหลักยุทธศาสตร์ยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านไหนมีกี่ลำอย่างไร ประโยชน์ของเรือดำน้ำเป็นเช่นไร คนที่ไม่เห็นด้วย ก็จะมีเหตุผลซึ่งก็จะต้องฟังครับก็คือโลกมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเรือดำน้ำนี่ประโยชน์จริงๆมันใช้ได้อะไรอย่างไรหรือเปล่า เมื่อมีคำอธิบายว่า เรือดำน้ำไม่ได้เอามาสู้กันนะเรือดำน้ำเป็น ตัวที่มาสกัด หรือว่าเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ ศัตรูหรือว่าคนที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ยมองเห็นว่าเราอ่อนแอ เป็น deterrent แทนที่จะเป็น offensive weapon หมายถึงเป็นอาวุธรุกอาวุธถล่มทลายใคร แต่นั่นก็คือสะท้อนถึงว่าเรามีเวทีช่องทางของการถกแถลงดีเบตกันมาตลอดหลายสิบปี เรื่องนี้ และท้ายที่สุดเนี่ยกองทัพเรือ ก็ซื้อ1ลำครับจากทั้งหมด3ลำหลังจากที่มีการถกแถลงกันพอสมควร ดังนั้นลำที่2ลำที่3ที่เราพูดกันณวันนี้นั้นเนี่ย ก็มีที่มาที่ไป และผมก็เชื่อครับว่าการที่ได้ส่งสัญญาณไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ ว่าจะขอเจรจาหน่อยเพราะว่า มันเป็นประเด็นการเมืองและเป็นประเด็นเศรษฐกิจในประเทศของเรา ปัญหาที่รุมเร้ารัฐบาลขณะนี้มีมากมายหลายอย่าง แล้วเชื่อผมสิครับว่ารัฐบาลจีนสถานทูตจีนในประเทศไทยนั้นติดตามข่าวสารเหล่านี้อย่างละเอียด เข้าใจถึงปัญหาที่รัฐบาลและประชาชนคนไทยเผชิญอยู่ขณะนี้ แล้วก็ฟังอย่างมิตรในยามยาก ดังนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่โต เกินกว่าที่จะเจรจาและขอปรับเงื่อนไขของการจ่ายเงิน ดังนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่คนไทยเรา จะต้องมีการเปิด เวทีพูดคุยแลกเปลี่ยน วิพากษ์วิจารณ์นำเสนอกันได้อย่างที่เราเห็นในกรณีนี้ ก็ต้องชื่นชมกองทัพเรือครับที่พยายามอธิบายด้วยเหตุด้วยผลเอาข้อมูลมา วางบนโต๊ะ ให้ประชาชนซักถาม ชี้แจง ซึ่ง บางครั้งอาจจะนิ่งสงบบางครั้งอาจจะดุเดือดเลือดพล่านบ้างบางครั้งอาจจะ ใช้อารมณ์เล็กน้อยอย่างเช่นการแถลงข่าวล่าสุดนี่ก็มีการ ไปพาดพิงกันถึงเรื่อง โครงการ รับจำนำข้าวอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็เข้าใจได้ครับ เข้าใจได้ว่า กองทัพเรือบางท่านอาจจะคิดว่า นักการเมืองมาหาเรื่องกองทัพเรือหรืออย่างไร นักการเมืองก็ย่อมมีสิทธิ์ในฐานะเป็นตัวแทนประชาชน ที่ต้องตั้งคำถาม ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าเรื่องเรือดำน้ำนั้นสะท้อนอย่างหนึ่งว่า มันงุบงิบกันไม่ได้ และรัฐบาลก็ต้องตอบแล้วก็เอาข้อมูลออกมาว่าที่มีคนสงสัยว่าที่ผลักดันกันอย่างนี้เนี่ยเพราะมี เงินทอน มีคอมมิชชั่น อะไรหรือเปล่าและใครเป็นคนได้ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้อง เปิดเผยอย่างโปร่งใสนะครับผมเชื่อว่ากองทัพเรือรัฐบาล ก็รู้ว่าประชาชนคนไทย มีข้อสงสัยเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้าง ก็เป็นหน้าที่รัฐบาล จะต้องชี้แจงอีกเช่นกัน นี่ครับ เราจำเป็นจะต้อง เข้าใจสถานการณ์โลกเพื่อจะมาแก้ปัญหาสถานการณ์ภายในของเราด้วย จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีถ้าเราจะบอกว่าณวันนี้รัฐบาลไทย จะมีการประชุมหารือกันสภากลาโหมก็ควรจะโปร่งใสเช่นกันนะครับควรจะ อธิบายให้ประชาชนฟังว่า มติ ที่จะมีขึ้นเพื่อจะเจรจาต่อรองกับรัฐบาลจีนนั้นเป็นอย่างไร และผมก็เชื่อว่าทางการจีนก็จะ แสดงจุดยืนที่เห็นใจเข้าใจ แล้วก็ให้รัฐบาลไทยตัดสินว่าเงื่อนไขต่างๆที่ต่อรองกันเนี่ยเป็นอย่างไรผมก็เชื่อว่ารัฐบาลจีนก็คงมีเงื่อนไขเหมือนกันครับว่าเลื่อนไปได้แต่ เงื่อนไขจะปรับจะเปลี่ยนอย่างไร ก็เป็นเรื่องปกติของการซื้อขายของ แต่กรณีเรือดำน้ำไม่ใช่แค่เป็นการซื้อขายธุรกิจปกตินะครับ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสองประเทศด้วย เป็นเรื่องของ การมองภาพใหญ่ของยุทธศาสตร์ หรือว่าภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics ที่จีนนั้นมีผลประโยชน์สำคัญเกี่ยวกับเรื่องการที่จะสร้างมิตร ในประเทศนี้ ในช่วงจังหวะที่รัฐบาลจีนกับรัฐบาลสหรัฐนั้นกำลังเผชิญหน้า ในหลายๆเรื่องรวมไปถึงเรื่องทะเลจีนใต้ ซึ่งก็แปลว่าทั้งสหรัฐทั้งจีนนั้นต้องการ สร้างเพื่อนเครือข่ายของเพื่อน ในภูมิภาคนี้ ไทยเราก็เป็นประเทศที่มีความสำคัญไม่น้อยนะครับ เราก็ไม่ควรจะประเมินตัวเองต่ำเกินไป แต่เราก็ไม่ควรจะประเมินตัวเองสูงเกินไปเช่นกัน ถ้าเราประเมินตัวเราเองอย่าง สอดคล้องกับความเป็นจริงของสถานการณ์โลก เราอยู่ตรงกลางๆครับ จีนกับสหรัฐก็มองเราในฐานะเป็นมิตร แต่เราก็คงจะไม่ใช่ในลักษณะที่โอนเอียงไปตามกระแสลมในแต่ละช่วงตอนเท่านั้น เราต้องวางหลักจุดยืนของเราว่าผลประโยชน์ประเทศไทยอยู่ตรงไหน และบอกกล่าวกับมิตรของเรา มิตรกลางมิตรเล็กมิตรใหญ่ ว่าจุดยืนเราเป็นเช่นนี้เพราะผลประโยชน์เราเป็นเช่นนี้ ผลประโยชน์ของไทย ย่อมจะต้องสอดคล้องกับผลประโยชน์ของจีนและของสหรัฐ ผู้นำจีนบอกหลายครั้งเลยครับว่าเข้าใจประเทศไทยและอาเซียน ไม่ต้องการกดดันให้ประเทศไทยและอาเซียนต้อง เข้าข้างใดข้างหนึ่งเพราะรู้ว่าลำบากใจ สหรัฐก็เราก็หวังว่าสหรัฐจะเข้าใจเช่นเดียวกันว่าการกดดัน ประเทศต่างๆในแถบนี้รวมทั้งไทยในการที่จะไม่คบหากับจีนหรือว่าอยู่ข้างเดียวกับสหรัฐในทุกเรื่องที่ต่อต้านจีนนั้นเนี่ย ไม่เป็นสิ่งที่สมควรและไม่ควรจะเกิด เพราะผลประโยชน์ของประเทศสหรัฐกับผลประโยชน์ของประเทศไทยและอาเซียนนั้นไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่มีผลประโยชน์ร่วมกันในหลายๆอย่าง ในหลายๆอย่างเราก็มีผลประโยชน์ร่วมกับจีน ในหลายๆเรื่องเราก็มีผลประโยชน์ร่วมกับสหรัฐ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด 100% ฉะนั้นถ้าเรามาทาบเกี่ยวกันก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่ผลประโยชน์ของเรากับของจีนสหรัฐนั้นน่าจะสอดคล้องต้องกัน แต่ในกรณีที่สหรัฐกับจีนมีความขัดแย้งกันในบางเรื่องนั้นเนี่ย ไทยเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวแทรกเข้าไปใน ความขัดแย้งนั้น ตรงกันข้ามเราควรจะมองจาก ข้างนอก เพื่อที่จะ สามารถเป็นสะพานเชื่อม หรือเป็น เพื่อน ทั้งสองฝ่าย เพื่อนำไปสู่การป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งที่จะมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค และผมก็ไม่เชื่อว่าสหรัฐหรือจีนต้องการเห็นความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคนี้เพราะมันจะกระทบผลประโยชน์ของเขาเอง ดังนั้นเรื่องนี้จึงจำเป็น สำคัญ เรื่องเรือดำน้ำนั้นถ้าไทยเราเจรจากับจีนเนี่ยก็ต้องเข้าใจจีนเช่นกันว่าเขาก็มีพันธกรณีกับหลายๆประเทศทั่วโลก อะไร ที่ให้กับไทยได้เป็นกรณี พิเศษหรือยกเว้นเขาก็ต้องคิดว่าประเทศอื่นๆที่เขามี ข้อตกลง คล้ายๆกัน อาจจะไม่ใช่เรือดำน้ำอย่างเดียวอาจจะเป็นอาวุธอย่างอื่นอาจจะเป็นเรื่องความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจอาจจะเป็นการต่อรองเรื่องของ One Belt One Road ต่างๆดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจ ว่ารัฐบาลจีนจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ว่ารัฐบาลจีนจะมองว่าการที่จะ แสดงความเห็นใจและก็ยอม เลื่อนเรือดำน้ำของจีนที่ขายไทยไป1 ปีนั้นเนี่ย จะกระทบ สถานภาพของจีน ต่อประเทศอื่นๆมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเราก็ต้องเข้าใจ แต่ท้ายที่สุดผมก็เชื่อว่าประเทศจีนใหญ่พอที่จะ ยอมให้ไทย ขอเลื่อนไปเพื่อเป็นการแสดงถึงความเข้าใจ ในภาวะที่ทุกคนเผชิญกับความเดือดร้อนเช่นเดียวกัน นี่เป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าเรา ต้องทำความเข้าใจถึงความละเอียดอ่อน ถึงมิติต่างๆของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในหลายๆเรื่องผมก็เชื่อครับว่าประเทศไทยเราเนี่ย ร่วมมือกับจีนในหลายเรื่อง ที่อาจจะไม่ปรากฏเป็นข่าว อาจจะเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคง อาจจะเป็นประเด็นเรื่องการค้าขาย ในหลายๆเรื่องเราก็ทำอะไรพิเศษให้กับมิตรเก่าของเราคือสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในลักษณะซื้อขายไม่ใช่เป็นลักษณะของการยื่นหมูยื่นแมวแต่ ความเป็นมิตรของไทยต่อจีนและสหรัฐในหลายๆด้านนั้นเนี่ย ย่อมจะทำให้เราอยู่ในฐานะที่จะพูดจากับเพื่อนของเรา ตรงไปตรงมาได้ เพราะอนาคตจากนี้ไประเบียบโลกใหม่หลังโควิด -19 เนี่ย จะทำให้ประเทศไทยเราต้องปรับ ยุทธศาสตร์ทางด้านการเมือง ความมั่นคงเศรษฐกิจ อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยครับ เรื่องเรือดำน้ำเป็นเพียงจุดทดสอบเล็กๆของความสามารถของประเทศไทยเรา ที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์โควิด -19 เท่านั้น ยังมีอีกหลายเรื่องมากมายครับที่ไทยเราจะต้องปรับ และจะต้องคิดใหม่ จะต้องหาสูตรที่จะแก้ปัญหาความสัมพันธ์ของเรา กับ เพื่อนบ้านในอาเซียน กับมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐ และอย่าลืมความสัมพันธ์ของเรากับญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลีใต้ ยุโรป ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งสิ้น อย่ามองข้ามรายละเอียดบางอย่างที่มันมีผลระยะสั้นและระยะกลางต่อเรา ในอนาคตอันใกล้นี้ กรณีเรือดำน้ำจึงเป็นบทเรียน ที่ เราจะต้องรู้ว่า ไม่มีอะไรที่พูดจากันไม่ได้ถ้าเราจริงใจและเราประเมินจากผลประโยชน์ของประเทศเราโดยเข้าใจถึงความเป็นไปของเพื่อนของเราด้วย ในทำนองเดียวกันผมก็เชื่อว่าเพื่อนของเราจะเข้าใจเราถ้าเราทำอะไรตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์กับเพื่อน จริงใจกับเพื่อน แต่มีหลักความคิดแนวทางของเราที่คนอื่นเห็นแล้วเคารพ ในความชัดเจน ในความทุ่มเท และในการรักษาผลประโยชน์ของประชาชนของเรา อย่างต่อเนื่องจริงจัง ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้ากรณีเรือดำน้ำเนี่ยฝ่ายจีนเขารู้ว่ามีเรื่องของใต้โต๊ะ มีเรื่องของคอร์รัปชัน มีเรื่องของเงินทอน เขาจะไม่เคารพเราครับ และผมก็เชื่อว่าฝ่ายจีนเองก็ไม่ต้องการให้มีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องใต้โต๊ะ ดังนั้น การทำทุกอย่างตรงไปตรงมาให้อยู่บนโต๊ะ ไม่ดำน้ำแบบ ต้องไม่ใช่เรือดำน้ำต้องไม่ดำน้ำในแง่ของ การ เปิดเผยให้โปร่งใส สำคัญที่สุดคือถ้าเราเป็นคนตรง ถ้าเราทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ประชาชนที่แท้จริง เพื่อนเราก็ต้องเข้าใจเรา เพื่อนเราก็ต้องเคารพเรา และเพื่อนเราก็จะให้เกียรติเรา ไม่มีอะไรสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเท่ากับการที่เขาเคารพในความเป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา ทุ่มเทให้กับประชาชน ถ้ารัฐบาลสามารถพิสูจน์ได้กับคนทั้งโลก นอกเหนือจากคนไทยเองแล้วนี่ ว่า ทำงานเพื่อประชาชนไม่มีอะไรตุกติก ไม่มีคอร์รัปชัน ไม่มีเรื่องใต้โต๊ะ เชื่อเถอะครับ เขาจะพูดกับเราอย่างเกรงใจ เคารพเราและสิ่งที่เราเรียกร้องขอร้องเจรจาต่อรองนั้น มักจะได้ผลในทางบวกเสมอครับ ดังนั้นวันนี้ติดตามนะครับเรื่องเรือดำน้ำเรื่องสภากลาโหมประชุมเรื่องการเจรจาและคณะกรรมาธิการงบประมาณปี 64 ที่จะประชุมกันวันนี้ว่าจะเลื่อนไป1 ปีจริงหรือไม่อย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ